สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มามาชมสมเด็จพุฒาจารย์โต พิมพ์ซ้อนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะเริ่มสะสมพระเครื่องนะครับ จึงเป็นมือใหม่ครับ อาจจะไม่ค่อยชำนาญอุปกรณ์ถ่ายก็ อาจจะไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ นี่นะครับ มือสมัครเล่นครับ ไม่ใช่มืออาชีพ เพิ่งจะสะสมนะครับ ชัดบ้างมัวบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่อันนี้ ถ่ายเองชงเองครับ งบน้อย อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหน้า เราก็มาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้จะเป็น ด้านหลังนะครับ
ฮูหยินกลับมาแล้วเหรอ วันนี้ท่านไปไหนมาทั้งวันน่ะ ไม่ได้กลับโรงเรียนกว่าเลยออกมาเจอเพื่อนสักหน่อย ทำไมเหรอ ฮูหยินวันนี้ตงฉือเอาดอกสุยเซียมาส่งไม่ใช่เหรอ ข้าเห็นแล้ว ทำไมเหรอ ท่านเห็นแต่ดอกสุยเซีย แต่ท่านไม่เห็นเหรอว่า
ด้านหลังเหมือนจะมีรอยปั๊ม ตาวัดนะครับ เนื่องจากอาจจะสึกไปแล้ว
ฮูหยิน ดูทางนั้นสิ พอดีวันนี้ข้าเห็นตงฉือขโมยฎีกาที่ท่านเขียน เจ้าอย่ามาขวางทาง เออนี่นายท่านรบกวนท่านตรวจอีกครั้งฮูหยินของเราส่งฎีกามาแล้วจริงๆท่านต้องดูพลาดแน่ อยู่ๆจะหายไปได้ยังไงเจ้าคะ
โดนกันทั้งหมู่บ้านเลยวันนี้